ในปี 2023 มีเกมหลายแนวหลายประเภทที่รอปล่อยออกมาให้เล่นกัน ในบรรดาเกมเหล่านั้นมีเกม Free to Play ที่เตรียมปล่อยออกมาให้เล่นเช่นกัน สำหรับวันนี้พวกเรา TheGloryGame จะมาแนะนำ 5 เกมฟรีบน PC ที่น่าจับตามองในปี 2023 มาแนะนำกัน ต้องบอกก่อนว่าเกมยังไม่มีกำหนดที่แน่ชัดในการเปิดให้บริการ แต่เป็นเกมฟรีที่น่าสนใจ จะมีเกมอะไรกันบ้างไปรับชมกันเลยครับ
Arena has loaded. Here we
จากอดีตทีมผู้สร้าง Battlefield มาสู่ค่ายพัฒนาเกมใหม่อย่าง Embark Studio ที่ตอนนี้ได้สร้างผลงานให้รอเล่นกันอยู่อย่าง The Final เกม Free to Play ที่เปิดให้ทดสอบกันไปแล้วในโซนยุโรป และได้ผลตอบรับที่ดี ด้วยตัวเกมเป็นเกมยิงมุมมองบุคคลที่ 1 มีความน่าสนใจที่ทีมเกมเป็นเกมโชว์ที่จัดแสดงขึ้น มีการแข่งขันกันระหว่าง 2 ทีมในแต่ละโหมด คลาสของตัวละครก็ดูน่าสนใจและน่าลอง การออกแบบตัวละครนั้นมีความน่าสนใจ การต่อสู้ ฉากแอนิเมชันในการต่อสู้ก็ทำออกมาได้ดี จุดเด่นของเกมที่ถูกเผยออกมาให้เห็นเลยคือ อาคารที่สามารถถูกทำลายได้ไม่ว่าจากการยิง การเผา การระเบิด หรือการวิ่งชน เกมยังมีความเร็วที่พอดี สามารถเล่นได้สนุก หากใครที่ชื่นชอบเกม FPS เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่เรียกได้ว่าน่าสนใจและน่าลอง ประกอบกับชื่อเสียงของทีมผู้พัฒนา ก็ช่วยให้เกมนี้น่าเล่นขึ้นไปอีกขั้น
We serve.
Warhaven จากทีมผู้พัฒนาสัญชาติเกาหลี ที่มีดีกรีทำเกมมาแล้วมากมายอย่าง Nexon ตอนนี้ได้ทำเกมใหม่แนวแอคชั่น เป็นเกมแอคชั่นในยุคกลางผสมกับแฟนตาซี ที่จะพาเหล่าทหารบุกโจมตีศัตรู ฟาดฟันกันด้วยทักษะ skill ความสามารถ วางกลยุทธ์กับเพื่อนเพื่อผลสำเร็จอันสูงสุด เกมเป็นเกม PVP มี skill เฉพาะแต่ละคลาสให้เลือกเล่น พร้อมทั้งตัวเกมยังรองรับผู้เล่นในสงครามขนาดใหญ่สูงสุดถึง 32 คน ตัวเกมเป็นงานภาพกราฟิกที่สวยงาม เอฟเฟกต์ที่แสดงถึงการต่อสู้ที่ดุเดือด ด้วยการต่อสู้ที่ทำออกมามีความแฟนตาซีและดุเดือด ทำให้เกมนี้เป็นเกมแอคชั่นที่น่าสนใจแถมยังเล่นฟรีอีกด้วย
Do you remember?
Blue Protocol เกมออนไลน์แอคชั่น MMORPG จากทางบันไดนัมโค ของฝั่งทางญี่ปุ่น ที่ประกาศออกมาก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปี 2020 และเงียบหายไป กลับมาครั้งนี้ ตัวเกมพร้อมประกาศวันเปิดเซิร์ฟเวอร์ของทางญี่ปุ่น แต่ทางบ้านเราก็ต้องรอเซิร์ฟเวอร์ global ที่ยังไม่มีประกาศแน่ชัดว่าจะเปิดวันไหน ดูเป็นเกมออนไลน์ที่น่าจับตามองด้วยงานภาพที่เป็นสไตล์การ์ตูนจากทางญี่ปุ่น สามารถสร้างตัวละครตามแบบฉบับอนิเมะของเราเองได้ เลือกคลาสอาชีพ การเล่นจะเน้นการทำคอมโบ การต่อสู้แบบสุดมัน ที่จะลงดันพร้อมระบบคลาสที่เล่นเน้นเป็นปาร์ตี้ ประสบการณ์การผจญภัยในโลก Open World เต็มรูปแบบ ยังมีองค์ประกอบอื่นๆตามสไตล์อนิเมะ เหมือนหลุดออกไปจากฉากอนิเมะให้เราเข้าไปสัมผัสประสบการณ์กัน หากใครเป็นแฟนเกม MMORPG เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามอง
In Blue Protocol.
Showtime.
arc raiders เกมจากผู้พัฒนา Embark Studio ที่ทำเกม The Finals ที่พร้อมจะปล่อยตัวในปีนี้ ได้แบ่งทีมมาทำอีกเกมหนึ่ง โดยเกมนี้เป็นเกม Action Open World สำหรับเกมนี้เป็นเกมหลังจากเกิดการล่มสลายของโลก โดยหุ่นที่มาอย่างลึกลับ Ark มนุษย์ต้องหลบหนีซ่อนตัว ต่อสู้เพื่อปล้นสะดมทรัพยากรจากเครื่องจักร Ark แสนอันตรายที่เดินเตร็ดเตร่บนพื้นผิวโลกอยู่เต็มไปหมด เราจะได้เจอกับหุ่นยนต์ โดรนลาดตระเวน ไปถึงหุ่นยักษ์ที่พร้อมจะเข้าโจมตีคุณ หรือมนุษย์กลุ่มอื่นที่ออกมาแย่งทรัพยากรกันเอง โดยเกมจะเน้นการต่อสู้ด้วยการยิงปืนในมุมมองบุคคลที่ 3 หรือ TPS เกมเป็นเกม PVPVE คือสามารถเจอได้ทั้ง AI และผู้เล่นอื่นในเวลาเดียวกัน หรือสามารถต่อสู้กับ AI และผู้เล่นอื่นได้ ออกไปทำภารกิจเพื่อหาทรัพยากรหรือภารกิจอื่นๆ คาดว่าตัวเกมจะให้อารมณ์คล้ายกับ The Division ของทาง Ubisoft จะมีความแตกต่างในเรื่องระบบการเล่น แต่แนวทางในการเล่นก็เป็นการออกไปหาทรัพยากรทำภารกิจ โดยจะเจอกับผู้เล่นอื่นได้ในระหว่างภารกิจด้วย และต่อสู้กันเพื่อแย่งชิงทรัพยากร ด้วยตัวเกมมีทีมเกมและงานภาพที่สวยงาม ประกอบกับการวางบรรยากาศและตัวอย่างณตอนที่ถูกปล่อยออกมาทำให้ตัวเกมมีความน่าสนใจและน่าเล่น สำหรับใครที่ชื่นชอบการเล่นเกมแนวโลกหลังล่มสลาย เราคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่คุณจะต้องสนใจ และสำหรับตอนนี้หากใครสนใจ สามารถไปขอเข้าร่วม Playtest กันได้ในเว็บ Steam ของเกม
Enlist. Resist.
Among ancient ruins, evil grows once more.
Path of Exile 2 เกมจากผู้พัฒนา Grinding Gear Game เป็นเกมแอคชั่น RPG ที่ภาคแรกทำออกมาได้ดีมาก เกินหน้าเกินตาเกมตระกูลเดียวกันอย่าง Diablo 3 ณตอนนั้น ที่คนแห่กันไปเล่น ด้วยระบบการสร้างตัวละคร การอัปเกรดอาวุธ การอัปเกรดสายอาชีพที่ให้อิสระมากกว่า Diablo 3 ณตอนนั้นทำให้เป็นเกมที่เรียกได้ว่ามาแทน Diablo 3 เลย แต่ปัญหาใหญ่ที่หลายคนพูดกัน และต้องการให้แก้ไขคือ ในด้านกราฟิกที่ตามยุคไม่ทันทำให้เกิดการมาถึงของ Path of Exile 2 ที่ได้รับการอัปเกรดภาพให้สวยงามมากขึ้น ประกอบกับ gameplay และระบบต่างๆ ที่ดีอยู่แล้ว และคาดว่าจะได้รับการอัปเกรดระบบให้ทันยุคและสนุกมากขึ้นทำให้เกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามอง โดยเกมจะเผยรายละเอียดภาค 2 เต็มๆในงาน XCon ปี 2023 ในวันที่ 29 มิถุนายน 2023 ที่จะถึงนี้ ใครเป็นแฟนเกมนี้ในภาคแรกก็อยากให้ติดตามกันนะครับสำหรับเกมนี้เพราะเป็นเกมที่น่าสนใจ และเรียกได้ว่าเป็นคู่แข่งของ Diablo 4 เลยก็ว่าได้จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 5 เกมฟรีบน PC ที่น่าจับตามองในปี 2023 นอกจากเกมที่เรามาแนะนำกันแล้วยังมีอีกหลายเกมที่น่าสนใจและน่าเล่นอีกมากมายในปี 2023 ที่เหลืออยู่ และถ้าหาก 5 เกมฟรีในคลิปนี้โดนใจหรือมีเกมไหนที่เฝ้ารอกัน สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ สุดท้ายหากใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง TheGloryGame เพื่อคอยติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆในช่องเรา และเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ